สวัสดีทุกคน ฉันชื่อตับ วันนี้เรามาเรียนเรื่องตับในวิชาสุขศึกษาและพละศึกษาป.2 กันนะคะ ตับมีลักษณะเป็นกลีบ มีสีน้ำตาล เป็นอวัยวะภายในที่มีขนาดใหญ่ที่สุดของร่างกายนะคะ ตับมีหน้าที่ผลิตน้ำดี ซึ่งมีความจำเป็นในการย่อยอาหาร และยังทำลายสารพิษที่เข้าไปในร่างกายด้วย นี่ไงคะตำแหน่งของตับ หน้าที่ของตับนะคะ จะทำลายสารพิษพวกยาต่างๆ กำจัดเชื้อโรค สร้างน้ำดี เก็บสะสมอาหาร สังเคราะห์โปรตีน ไขมัน และคาร์โบไฮเดรตจ้า การดูแลรักษาตับนะคะ หลีกเลี่ยงเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ เครื่องดื่มที่ไม่ดีต่อร่างกายทุกชนิดนะคะ แล้วก็งดการสูบบุหรี่นะคะ แล้วก็ในที่ที่มีควันบุหรี่ด้วยค่ะ หลีกเลี่ยงการรับประทานอาหารสุกๆดิบๆค่ะ ไม่ควรใช้ยาหรือรับประทานยาต่างๆเอง ต้องรับประทานโดยที่คุณหมอสั่งนะคะ รับประทานอาหารที่ดีมีประโยชน์และครบทั้ง 3 มื้อค่ะ ครบทั้ง 5 หมู่ด้วย แล้วก็ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ พักผ่อนให้เพียงพอค่ะ